สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูน้อยในชั้นเรียนอนุบาลสองกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูมีเบนยิมท่าใหม่ตามสัญญามาให้เด็กๆได้ลองทำกันด้วยค่ะ เป็นการฝึกสมองนะคะ เบนยิมท่าใหม่ในวันนี้นะคะ ของคุณครูมีชื่อว่าเบนยิมเรียงเลขนะคะ ให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาสิบนิ้วนะคะ ให้เด็กๆคิดว่านิ้วชี้นับหนึ่งนะคะ แล้วก็นิ้วกลางนับสอง นิ้วนางนับสาม นิ้วก้อยนับสี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ประกบนิ้วชี้ นิ้วชี้นับอะไรคะ นับหนึ่ง เราก็ประกบหนึ่งครั้งนะคะ นิ้วกลางนับสอง หนึ่ง สอง ประกบสองครั้ง นิ้วนางนับสาม ประกบสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม นิ้วก้อยนับสี่ ให้เด็กๆประกบสี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากนั้นไล่จากนิ้วก้อยมาหานิ้วชี้เลยค่ะ โดยนับตามเลขที่คุณครูวางไว้เลยนะคะ นิ้วก้อยนับสี่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนิ้วนางนับสาม หนึ่ง สอง สาม นิ้วกลางนับสอง หนึ่ง สอง แล้วก็นิ้วชี้นับหนึ่งก็หนึ่ง อย่างนี้เลยนะคะอ่ะเด็กๆลองทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ต่อไปนับกลับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง อ่า เด็กๆพอที่จะทำได้กันหรือเปล่าคะ ไหนลองทำตามคุณครูอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง อ่า เด็กๆ พอที่จะทำได้กันหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้นะคะ ลองเอาไปฝึกฝนทำที่บ้านดูนะคะ ถ้าเด็กๆทำบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นการฝึกสมองเด็กๆไปในตัวด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็มีเบนยิมเรียงเลขมาให้เด็กๆได้ลองทำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ คุณครูจะมีเบนยิมท่าใหม่ หรือเป็นท่าอะไรที่แปลกๆให้เด็กๆได้ลองทำนะคะ เด็กๆอย่าลืมติดตามดูรับชมด้วยนะคะ คุณครูจะมีท่าไหนมาฝากเด็กๆนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็มีเบนยิมมาฝากให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย